สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมลิแมนทอชมาอีกแล้วนะครับกับรายการปศุสัตว์สวัสดีครับรายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับกรมปศุสัตว์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้บุกมาถึงกรมปศุสัตว์ที่พญาไทครับแน่นอนครับคุณเห็นด้านหลังของผมนี่คุณกำลังคิดว่าอะไรฮะผมกำลังมาถ่ายละครแบบที่เรียกได้ว่าย้อนอดีตอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ละครพีเรียดแต่อย่างใดครับนี่คือตึกอำนวยการกรมปศุสัตว์นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับขอแนะนำสถานที่นะครับตึกอำนวยการนะครับของกรมปศุสัตว์ตึกอำนวยการแห่งนี้มีการประมาณอายุการสร้างเบื้องต้นว่าต้องก่อนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเพราะว่า มีความสอดคล้องกับรูปแบบของสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ห้าและสมัยรัชกาลที่หกเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่ากรมศิลปากร มีการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานตึกอำนวยการกรมปศุสัตว์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นห้องแรกนะครับสิ่งสำคัญนะครับเราจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพื่อที่จะให้เราได้ทำความเคารพให้เราได้คำนึงถึงพระบารมีของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่ง ปกเกล้า กรมปศุสัตว์ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เห็นเนี่ยครับตั้งแต่บันไดขึ้นไปนะครับก็เป็นของเดิมนะครับแต่ว่าเราก็มีการบูรณะนะครับซ่อมแซมให้สามารถจะใช้การได้อย่างปลอดภัยอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีโคมไฟ ระย้านะครับให้เห็นถึงความ โอ อาร์ ทันสมัยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะติดนะครับวิสัยทัศน์ของกรมปศุสัตว์เอาไว้นะครับมีค่านิยมนะครับของกรมปศุสัตว์ก็คือ ไอ ยกกำลังสอง สมาร์ทนะครับซึ่งคำขวัญที่ผม ให้มาตลอดนะครับก็คือ สามัคคีคือพลังนะครับเพราะว่ากรมปศุสัตว์เนี่ยนะครับเราดูแลจนถึงปศุสัตว์อำเภอนะครับซึ่งมีอยู่แปดร้อยกว่าท่านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาคารนี้เป็นความภาคภูมิใจของเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ทุกคนในราชอาณาจักรนี้ครับ เห็นไหมครับกระเบื้องโบราณนะครับห้องพระนะครับเราประดิษฐานพระพุทธอุดมสุขนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำกรมปศุสัตว์นะครับจะเห็นได้ว่าทางเดินตรงนี้ก็แบ่งเป็นซ้ายขวานะครับซึ่งตรงนี้นี่เป็นกลุ่มงานช่วยนักบริหารนะครับก็จะเป็นงานเหมือนกับงานเป็นเลขาของอธิบดีและรองอธิบดีทั้งสี่ท่านนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ รูปภาพของท่านอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ นะครับตั้งแต่ท่านที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนะครับคือผมนะครับซึ่งเป็นท่านที่ยี่สิบสามนะครับห้องนี้ก็เป็นห้องประชุมที่สำคัญนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเป็นห้องประชุมหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าทางกรมปศุสัตว์เนี่ยมาดำเนินการปรับปรุงนะครับก็เลยได้ชื่อ ห้องพุทธอุดมสุขนะครับซึ่งเป็น พระพุทธรูปประจำ กรมปศุสัตว์ อ๋อกำลังประชุมอยู่พอดีเลยครับสวัสดีครับ ครับก็ห้องนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังใช้งานประชุมอยู่เพื่อที่จะ ประชุมการเตรียมการ วันสถาปนากรมปศุสัตว์ครบรอบแปดสิบปีครับห้องนี้ก็เป็นห้องของอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับซึ่งทุกยุคทุกสมัยก็คือห้องนี้นะครับนี่ก็เป็นรางวัลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของรางวัลของกรมปศุสัตว์ที่เราได้มาเกือบร้อยรางวัลนะครับซึ่งรางวัลที่ เห็นเห็นอยู่สำคัญที่สุดที่ไปรับมาปีนี้นะครับก็คือรางวัลเลิศรัฐระดับยอดเยี่ยมนะครับซึ่งกรมปศุสัตว์เนี่ยได้รับรางวัลครั้งที่สองแล้วครับซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นรางวัลหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่หน่วยราชการได้นะครับถือว่าเป็นรางวัลแกรนด์แชมป์นะครับที่ทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่สองหน่วยงานเท่านั้นที่ได้รับนะครับถือเป็นความภาคภูมิใจของกรมปศุสัตว์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างสูงสุดครับ กรมปศุสัตว์นะครับจะทำงานนะครับเพื่อประชาชนนะครับโดยความตั้งใจทุ่มเทและเสียสละของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ